สวัสดีค่ะทุกคนอุ๋ม Pannitap blog นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ อุ๋มจะพาทุกคนมาดูเคล็ดลับนะคะว่าเวลาเขาถ่ายพรีเวดดิ้งกันหรือเวลาเจ้าสาวที่เขาตัวนวลเนียนนวลเนียนผิวสวยๆเนี่ยนะคะ ว่าเขาทาอะไรกันนะ เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ Amazing อุ๋มมากนะคะ อุ๋มก็ไม่ค่อยได้ลองสินค้าประเภทที่ทำให้ผิวตัวขาวแบบเร็วทันใจเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็คือด้วยความที่ใกล้จะถ่ายพรีเวดดิ้งแล้วก็เลยมีสินค้าเหล่านี้มาให้ลองเยอะมากนะคะ แล้วอุ๋มก็อยากจะทำเป็นเหมือน wedding journey ของอุ๋มว่าอุ๋มไปค้นหาผลิตภัณฑ์อะไรบ้างเพื่อมาใช้กับการถ่ายพรีเวดดิ้งเพื่อจะไปใช้ในงานแต่งงานเนี่ยนะคะ ขอให้มาติดตามกันแล้วกันนะไปตัวช่วยตัวนี้ก็คือน้องคนนี้เลยนะคะ ที่อ่านว่า VOOX นะคะ ตัวนี้เป็น DD Cream สำหรับผิวกาย ก่อนสิ่งอื่นใดนะคะ ก่อนจะใช้เห็นตรงนี้ไหมเอ่ย ด้านล่างนะคะจะมีเขียนเลยว่าให้ขูดเพื่อตรวจสอบผลิตภัณฑ์นะคะ เป็น คิว อาร์ code เพื่อการตรวจสอบอย่างนี้เราใช้มือถือนะคะ เพื่อสแกน คือพอตรวจสอบแล้วจะขึ้นว่าสินค้าของคุณเป็นของแท้อย่างนี้นะ พอก็มีความมีของปลอมในตลาดนะคะ อันนี้ก็เลยต้องตรวจสอบนิดนึง นี่คือลองทามาแล้วนะ ฝั่งนี้คือแบบทาแค่ข้อมือมานะคะ จะเห็นว่าผิวใสขึ้นกว่าอีกฝั่งมาก ตอนแรกอุ่มกลัวมากว่าใช้แล้วเนี่ยผิวจะกลายเป็นเทานะคะ
เทามี ทูเวย์ พาวเดอร์
ก็ไม่ได้นะคะ มาลองตัวนี้กันเดี๋ยวจะทาให้ดูเลยนะคะ จริงๆต้องบอกอีกอย่างคือเขาแบบมีสูตรที่พัฒนามาจากประเทศญี่ปุ่น คือเขานำข้อดีของ บี บี Cream และ ซี ซี Cream มาผสมผสานกัน พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของสกินแคร์และครีมกันแดดมาเป็น VOOX DD Cream ครีมพอกตัวในตำนานเนี่ยคือทาแล้วขาวเลยจะแบบมีออร่าเปล่งประกายออกมาเลยทันทีนะคะ แล้วเขาทาง่ายมาก ถ้าใครเคยลองทาครีมพอกผิวแบบสมัยก่อนนะจะมีความหนืดความหนักแต่ดูที่ผมทาตอนนี้นะ ทาแล้วลื่นไปกับผิวนะคะ เหมือนทาโลชั่นเลยแล้วไม่ได้วอกเป็นส่วนๆนะ คือทาแล้วสีสม่ำเสมอ เขาทาง่ายเหมือนโลชั่นนะ ก็คือไม่ติดขนใดๆเลยนะคะ บนผิวมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บำรุงผิวไปด้วยในขั้นตอนเดียวกันจะเห็นว่าผิวอุ้มเนี่ยไม่ได้ดูเทา คือแค่ทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสขึ้น ถ้าเกิดทาไปเรื่อยเนี่ยเขามีการบำรุงให้ผิวของเราอะสว่างใสขึ้นด้วยนะคะ อุ่มชอบตรงการบำรุงของเขา คือเขาช่วยทำให้ผิวของเราอะนุ่มชุ่มชื้นขึ้นด้วยนะคะ ส่วนอีกข้างที่ไม่ทาก็ถูอันนี้ดูเป็นผิวดำไปเลยอะแต่อันนี้คือดูขาวแต่ดูขาวแบบธรรมชาติดีนะคะ เดี๋ยวจะทาช่วงคอให้ดูด้วย วิธีการทาเนี่ยก็คือทีละนิดก็พอนะคะ แล้วก็ลูบนะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะด่างนะคะ คือเขากันน้ำได้ คือทดสอบแล้ว จะบอกว่าประทับใจความผิวนวลของการใช้โลชั่นของ VOOX ตัวนี้มากๆ นี่เห็นไหมว่าคอขาวขึ้นมาแล้ว
ปกติคอจะดำกว่าหน้านะคะ
อันนี้ก็คือแก้ปัญหาความคอดำกว่าหน้าหรือหน้าลอยได้ด้วยนะคะ แล้วก็แขนฝั่งนี้อย่าลืมทาขึ้นมาถึงตรงนิ้วตรงนี้นะคะ แล้วก็ไล่ดีๆ จะได้ไม่เอ๊ะโป๊ะแตกนะ คือผิวเราเวลาล้างออกมันก็ไม่ได้จะขาวคาอยู่อย่างนี้ แต่ว่าถ้าใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยด้วยความที่เขามีบำรุงด้วยก็คือทำให้ผิวสวยขึ้นนะคะ และอุ่มรู้สึกว่าเขาชุ่มชื้นดีมากๆ ปกตินี้ไม่เคยสนใจเลยนะว่าผิวจะขาวจะใสหรือเปล่า แต่ว่าพอมันใกล้แบบต้องถ่ายรูปมันต้องดูไบรท์ดูมีออร่านิดนึงนะคะ ปริมาณการทาก็สำคัญนะ ลองเล็งให้ดีๆนะคะว่าให้สองข้างเท่ากัน เห็นไหมว่าเขาไม่เทานะ กลิ่นก็คือหอมมากทุกคนกลิ่นดีกลิ่นน่ารักนะคะ ทุกคนดูนี่
แขนด้านบนดำอย่างนี้
คือทาให้หมดนะ อย่าทาแล้วก็เหลือช่วงอย่างนี้ไว้ก็คือทาให้หมดเลย แต่ว่าแขนเสื้ออุ๋มเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นอย่างนี้
ก็ไม่เป็นไรแต่อย่าไปคว้าแขนเสื้อขึ้นที่ไหนละกันนะคะ
ก็จะเห็นว่าสีแตกต่างกันมากค่ะคุณเอ้ย คือทาคอทาแขนทั้งสองข้างแล้ว อันนี้แหละก็เป็นเคล็ดลับ แล้วก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการพอกผิวขาวของเรา เขาก็ฮิตมากในหมู่เจ้าสาว แล้วก็คนที่จะถ่ายรูปพรีเวดดิ้งต่างๆ นี้ก็คือ VOOX DD Cream ลองไปดูกันนะ เท่าที่ลองก็คือยังไม่ได้ติดเสื้อไม่ติดอะไรนะ แล้วก็สบายผิวมากนี่เลย เดี๋ยวจะเอาไปใช้ถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะ เราจะแอบตัวขาวนิดนึงด้วย VOOX ตัวนี้นะคะสำหรับตัว VOOX ตัวนี้ก็อย่าลืมนะคะ ก่อนใช้ก็เช็คตรงกล่องนิดนึงว่าเป็นของแท้หรือเปล่า เพราะเดี๋ยวเผื่อเจอของปลอมเข้าแล้วแบบส่วนผสมเขาจะไม่เหมือนกันไม่ใช่ทาไปแล้ววอกมากอะไรอย่างนี้นะ แต่นี่ก็คือเช็คแล้วนะคะ เป็นของจริง ก็จบเท่านี้นะคะ ราคาก็น่ารักน่ารักนะ อันนี้ช่วงไม่มีโปรเลยคือ สามร้อยนะคะ แต่ถ้าเกิดช่วงมีโปรก็อาจจะถูกกว่านี้ไปอีก ไปตามกันได้เลย อุ๋มใส่ทุกอย่างไว้ใน description box แล้วนะคะ นี่ก็อีกเคล็ดลับหนึ่งนะ เพื่อผิวสวยอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วยังไงไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามอุ๋มก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ ข้างบนกดไลค์ ข้างล่างกด subscribe นะคะ เจอกันคลิปหน้านะ ไปแล้วนะวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ